อร่อยกับผลิตภัณฑ์ TFM เชื่อว่าขนมปังเป็นเมนูโปรดของใครหลายๆคน มีให้เลือกซื้อเลือกกินหลากหลายรูปแบบเลยค่ะ แต่ถ้าใครคิดอยากจะทำกินเอง แต่ละบ้านคงไม่ได้มีเครื่องตีขนมปังกันทุกบ้าน วันนี้เรามีเทคนิคการทำขนมปังแบบนวดมือ ที่ใครๆก็สามารถทำได้ ในรูปแบบของ Pull Apart เป็นการขึ้นรูปและอบในลักษณะติดกันหลายๆแผ่นสามารถฉีกรับประทานได้มากน้อยตามความต้องการ เหมาะสำหรับทำกินที่บ้านหรือทำเสิร์ฟในงานจัดเลี้ยงก็ได้เช่นกัน ซึ่งในการทำขนมปังส่วนประกอบสำคัญคือแป้ง โดยแป้งที่เราเลือกใช้คือแป้งขนมปังตรายานอวกาศที่มีโปรตีนสูง เนื้อละเอียด มีความยืดหยุ่น เนื้อขนมปังไม่แห้ง มีความนุ่มเหมาะสำหรับการทำขนมปัง จะได้เนื้อที่เนียนขึ้นรูปได้ตามทรงที่ต้องการ ซึ่งวันนี้เราจะทำขนมปังผักชีกันค่ะ ลำดับแรกเรามาทำไส้ผักชีกระเทียมกันก่อน ใส่เนยลงในภาชนะตามด้วยผักชีสับหยาบ ผักชีลาวสับและกระเทียมสับ คนผสมให้เข้ากัน เตรียมไว้ ต่อไปเป็นวิธีทำขนมปัง ใส่แป้งขนมปังตรายานอวกาศลงในภาชนะ ตามด้วยยีสต์แห้งสำเร็จรูปสำหรับทำขนมปังชนิดหวาน เกลือป่นเสริมไอโอดีน และน้ำตาลทราย เคล้าส่วนผสมพอเข้ากัน เติมไข่ไก่ น้ำ นวดผสมให้เข้ากัน เติมเนยสดชนิดเค็ม นวดจนส่วนผสมก้อนโดเนียน พักก้อนโด ยี่สิบ นาที แบ่งก้อนโดสีขาวออกเป็น เก้า ส่วน ก้อนละ ห้าสิบ กรัม รีดก้อนโดแต่ละก้อนเท่าๆกัน ทาเนยผักชีกระเทียมที่เตรียมไว้ลงบนแป้งโดแผ่นที่หนึ่ง วางทับด้วยแป้งโดแผ่นที่สอง ทาเนยผักชีกระเทียมทับ วางทับด้วยแป้งโดแผ่นที่สาม ตามด้วยทาเนยผักชีกระเทียมให้ทั่ว ทำเช่นเดิมจนกระทั่งครบ ตัดแบ่งครึ่ง ทาเนยผักชีกระเทียมลงบนแป้งโดให้ทั่วนำแป้งโดอีกส่วนประกบ วางลงในพิมพ์ที่เตรียมไว้ พักให้ขึ้นเป็นสองเท่า นำเข้าอบที่อุณหภูมิ สามร้อยเจ็ดสิบห้า องศาฟาเรนไฮต์ นาน ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาที หรือจนกระทั่งสุกดี นำออกจากพิมพ์ พักไว้ให้เย็นสนิท เทคนิคง่ายๆในการทำขนมปังที่ใครก็สามารถทำได้ แค่มีผลิตภัณฑ์ TFM ติดครัว ก็สามารถทำขนมอร่อยๆได้หลากหลายเลยค่ะ